ม่อน ม่อนม่อน หันหน้ามาดิ พาม่อนมาเที่ยวด้วยนครนายก และแล้วเมื่อกี้นี้เมื่อสักครู่หมามิตกใจเจอสิ่งนี้
อืม
อะไรคะ ถามน้องอามูได้คำตอบว่า
อสุจิน้องอสุจิน้อง
อสุจิน้อง <laughs> ซึ่งหมามิไม่รู้
เอ้ามึงเป็นเม่นมึงยังรู้จักเลยนะ
ดูดิ ดูดิไม่ไม่รู้จริงเนี่ยตกใจนึกว่าน้องเป็นอะไรแบบว่านึกว่าเป็นน้อง น้องอามูบอกอสุจิน้อง
ใน ในกลุ่มมันมีไอเนี้ยเม่นเม่นตัวหนึ่งชื่อชื่อแอลเขาเรียกน้องแอล
อืม
น้องน้องช่วยตัวเองแล้วน้องก็อ้วกออกมา
จริงเหรอ
มันขมคอ
เม่นมันช่วยตัวเองยังไงวะ เลียจูงี้เหรอ
ใช่
จริงเดี๋ยวม่อนม่อนเลียจูเหรอลูก เลียจูแล้วมีอสุจิออกมาเหรอ จริงเปล่า อย่ามาทำหน้าบ้องแบ๊วมันมีถามตอบ
อ่ะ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 
เนี่ยมันยักหน้าอยู่
โอเค โอเคยักหน้า
มันยักหน้าอยู่
ฮันแน่มอนมอนอะโคดลูกโคด ได้เวลานอน นอนของมอน เวลานอนของมอน ดึกดื่นแล้ว มนุษย์ทำอะไรกัน ไม่รู้จักหลับจากนอน ม่อนนอนดีกว่า เข้าที่เข้าทางนอนเลยลูกม่อน พรุ่งนี้จะได้กลับกรุงเทพละ นั่นเฮียเอาโลซานมาแย่ กินได้ไหมนะลูก ไม่เอา ไม่ใช่ของกินหนู
ให้ดมไม่ใช่
เออ
อืม แล้วก็เฮียก็ไปกินต่อ
สามครั้ง
ที่บ้านเราไม่ให้ไม่ให้สัตว์กินของกินคน
ชี้ไปที่มือสามครั้ง
ฉันกินมาแล้ว
อะไรนะ ที่บ้านเราไม่ให้
สามครั้งไม่
ไม่ให้สัตว์กินของกินคน
สามครั้งไม่อะไรไม่อยู่ก็นับหรอ
ไม่ถูกไหม
<laughs> ของกินที่ของที่คนกิน
ผมไม่มากเลยนะ
ของกินคน
เออนั่นแหละ คือคือกัน
เออ คือคือกัน มันบอกว่าอะไรของมันวะ
เดี๋ยวนี้กินนิดเดียวก็พอละ
มันไม่เป็นไร
เดี๋ยวนี้ม่อนนอนข้างนอกนะเมื่อก่อนต้องนอนในผ้า
อ่า อืม เมื่อก่อน
ถ้าไม่มีที่คลุมไม่นอน
ป้าลองกินนี่ยัง
ใช่ ยังยังแบบว่ายังแปลกใจ
นะ
อ้าว เดี๋ยวนี้ทำไมม่อนเขาไม่
ไม่เอา
เหมือนน้ำอัดลม
ต้องซุกผ้าละ
อืม
อาจจะปง
อืม
<laughs> ไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้ว่าเชื่อใจหรือชินนะปง
กินแล้วไง
เมื่อก่อนต้องมุด อยู่ที่ไหนต้องมุด คือถ้าไม่มีผ้าก็ต้องรักแร้
กินบลูเบอร์รี่
มันบอกว่าพอกูนอนก็ปลุกกูอยู่นั่นแหละ
ซอเซอร์
อืม นอนใช่ไหมลูก
มีถ่ายคลิปมอนไปเป็นร้อยคลิปแล้วนะ
ใช่
มันมันน่ารักใครๆก็อยากถ่าย
ม่อนน่ารักกว่าลูกอีกอ่ะ เพราะว่าม่อนไม่เคยเถียงไง ไม่ดื้อด้วย
เนี่ยเป็นรูปตีที่รักมากเลยตัวนี้
เนาะ อายุเท่าไหร่ละ
สามปีกว่าๆเกิดมันเกิด
มิ มิถุนายนนี้สี่ปีเหรอ
เกิดวันเดียวกับมี ใช่มีเอเดือนหกนี้สี่ปี
อืม อยู่นานๆนะลูก สิบปีอัพนะ
เวลาจัดวันเกิดกันเนี่ยมันจัดวันเดียวกับแม่เลย
อืม สิบสี่มิถุนาวันเกิดมามีกับม่อน
ยังไม่อิ่มกันเหรอ
มันเกิดช่วงช่วงมิถุแต่ไม่รู้แต่ก็เลยตีตีวันเป็นวันเดียวกับมามีไปเลย
ดีมาก เนาะ
ถ้าอิ่มเปรี้ยวชาเขียว
เรารักกันเนอะม่อนเนาะ ชอบมานอนอกมามี นอนซุกรักแร้
ปลามอนเยอะมันไม่เห็นมันง่วง
ง่วงลูกโอเคนอนนอนฝันดีลูกฝันนอนฝันดี
พอดีวันนี้เป็นแบบนี้
ไม่ใช่ฝันนอนฝันดีนอนหลับสบายสบาย goodbye good luck good night จุ๊บจุ๊บ
อยู่บอกให้มันไปสบายแล้วล่ะ